ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันขออนุญาตใช้พื้นที่ทั้งหมด 143 ไร่ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยปุยตำบลห้วยสักจังหวัดเชียงราย 3 แปลง โดย 1 แปลงเนี่ยขออนุญาตจากมูลนิธิวิมุตตยาลัย เนื้อที่ 113 ไร่ และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ 2 แปลง เนื้อที่ 14 ไร่กับ 11 ไร่ แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่เกิน 7 วันค่ะ
คุณผู้ชมคือเรื่องนี้เนี่ยมีข้อมูลจากนายชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอ้างอิงข้อมูลผลการตรวจสอบของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายหรือว่าพศจ.เชียงรายไม่ปรากฏว่าศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวันมีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ส่งเรื่องไป ประเด็นที่เขาถามไปก็คือว่ามันมีข่าวว่า ไปบุกรุก ที่สาธารณะที่ป่าที่นู่นที่นี่ ก็สรุปว่าทั้ง3แปลงที่ขอไป นะโดยสำนักพุทธขอไป2แปลง แล้วก็มูลนิธิขอไป1แปลง ผล การตรวจสอบไม่ปรากฏว่ามีการบุกรุกที่สาธารณะ อยู่ในขอบเขตอยู่ในต่างๆเหล่านี้นะครับ
นายชีวภาพชีวธรรมประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการมีมติรับการพิจารณาตรวจสอบที่ดินของไร่เชิญตะวันและที่ดินของบอสกันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตามคำร้องเรียนของประชาชนนะครับพร้อมกับยืนยันถึงการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาและจะทำให้มีความกระจ่างอยู่บนหลักความยุติธรรมพร้อมกับบอกแบบนี้นะครับว่าไร่เชิญตะวันแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนแต่จริงๆก็สามารถขออนุญาตเข้าไปได้จริงๆก็มีอยู่หลายวัดที่อยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนแล้วมีนับพันแห่งทั่วประเทศเลยนะครับแต่เรื่องความผิดถูกก็คงจะต้องรอให้ทางกรมป่าไม้และหน่วยงานที่ให้อนุญาตเนี่ยไปตรวจสอบถึงความชัดเจนเรื่องนี้ก่อนครับ
ผมเชื่อมั่นนะฮะกรมป่าไม้เนี่ยท่านทิบดีเนี่ยท่านเอาจริงเอาจังอยู่แล้ว แล้วเราก็เปรียบเทียบกับเหตุการณ์แบบนี้ที่พระใหญ่ที่ภูเก็ต จำได้นะพระใหญ่ภูเก็ตที่ดินถล่มลงมามีคนตายไป10 กว่าคนเนี่ยนะฮะตอนหลังกรมป่าไม้เขาก็ไปตรวจลักษณะเดียวกันฮะป่าสงวนขออนุญาตด้วย กฎหมายเหมือนกันระเบียบเดียวกันค่ะเขาไปตรวจเจอมันเกินมาเขาก็แจ้งความดำเนินคดี ทีนี้การแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยมันก็จะต้องไปดูว่าใครเป็นผู้กระทำวันนี้สมมุติว่าทางเนี่ยไร่เชิญตะวันเนี่ยเขาทำเกินไปเนี่ยก็ต้องไปดูว่าใครเป็นคนดำเนินการ นะฮะอาจจะต้องไปสรุปไม่ได้นะฮะว่า วันนี้จะเป็นท่านพระอาจารย์วอหรืออะไรเนี่ยยังสรุปไม่ได้นะฮะก็ต้องไปดูถ้ามันผิดนะ ทีนี้ถ้ามันเกินหรือมันอะไรเนี่ยใช้วัตถุประสงค์ก็ว่ากันไป
<laughs> มีข้อมูลว่าจากการสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าท่านพระอาจารย์ว.วชิรเมธีจะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศเมื่อไหร่นะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเดินทางกลับมาช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ครับ